เที่ยวเชียงคานปีใหม่สองวันสุดท้ายกับแฟนกินเที่ยวที่ไหนตามไปดูกันเลยค่ะ
ตื่นสายๆฝากท้องที่ร้านปลาปลังข้าวปุ้นน้ำแจ่วอ้อมไม่เคยกินมาก่อนเลยเพิ่งกินครั้งแรกรสชาติมันก็จะเหมือนก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ามันเป็นเส้นขนมจีนนะคะทุกคน
ปรุงเครื่องเหมือนก๋วยเตี๋ยวแปลกตรงที่มีน้ำพริกกะปิกินคู่กับผักสดอร่อย confirm อ้อมเบิ้ลไปสองถ้วยเลย
ร้านอยู่ในซอยเจ็ดถนนคนเดินเชียงคานกินเสร็จแล้วเราก็ไปเที่ยวต่อที่สกายวอล์คเชียงคานเราก็ขึ้นรถกระบะไปนะคะเสียค่าขึ้นคนละหกสิบบาทคนพิการไม่เสียตังค่ะเรามาถึงแล้วสกายวอล์คคนเยอะ
มาถึงแล้วก็ขอพรพระองค์ใหญ่สักนิดนึงแล้วเราก็ปั่นวีลแชร์มาขึ้นสกายวอล์กวิวสวยมากๆเลยค่ะแต่ว่าสกายวอล์กที่นี่ไม่ได้ยาวมากเกินไปแค่นิดเดียวเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นวิวแม่น้ำโขงติดกับไทยลาวค่ะ
มากๆ หันหน้าจากสกายวอล์กเห็นพระองค์ใหญ่สวยมากปั่นรถเล่นแป๊บนึงก็กลับเพราะว่าคนรอคิวเยอะมากทางกลับก็จะเป็นระแนงแบบนี้เลยปั่นรถยากนิดนึงอันนี้เราก็พักกินไอติมแล้วก็มาเที่ยวต่อที่ปางช้างเชียงคานค่ะในโปรแกรมของอ้อมเลยแฟนอยากนั่งช้างตั้งแต่อยู่เชียงใหม่แต่ไม่ได้นั่งแต่ครั้งนี้แฟนได้นั่งสมใจก็คือเขาสนุกของเขาแต่เราทั้งตื่นเต้นทั้งกลัวแต่นั่งไปนั่งมาก็สนุกเหมือนกันเสียค่าเข้าคนละสองร้อยบาทนั่งแป๊บหนึ่งก็กลับอันนี้ก็แบกกันลงไปอย่างปลอดภัยนะคะเติมพลังที่ร้าน
ทริปนี้ไม่ได้อยู่ เราก็แวะ
cafederiver ส่วนหนึ่งของโรงแรมติดกับริมโขงวิวสวยมากมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆแต่เสียดายอ้อมลงไปไม่เหนื่อยๆดื่มเครื่องดื่มให้ชื่นใจแล้วก็เติมพลังด้วยปอเปี๊ยะแล้วก็สเต็กแล้วไข่เจียวคืออร่อยกรอบนอกนุ่มในไม่เคยกินไข่เจียวที่ไหนอร่อยมาก่อนเลยเสร็จแล้วเราก็กลับที่พักบรรยากาศตอนเย็นคือดีนี้เราจะมาสวดมนต์ข้ามปีที่วัดศรีคุณเมืองวัดคู่บ้านคู่เมืองของเชียงคานครั้งแรกที่อ้อมได้สวดมนต์ข้ามปีจนถึงเที่ยงคืนกับแฟนสองคนเป็นอะไรที่ดีมากๆเช้ามาใส่บาตรตอนรับปีใหม่เดือนใหม่ก็ขอสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะคะทุกคนขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันค่ะเสร็จแล้วก็หาข้าวกินร้านนี้ข้างหน้าติดกับถนนคนเดินข้างหลังก็จะติดกับแม่น้ำโขงจำชื่อร้านไม่ได้แต่คนกินเยอะมากๆค่ะปาตังโกก๋วยจับยวนไข่กระทะแล้วก็ต้มเลือดหมูผักนี่อ้อมสั่งมาเพิ่มก๋วยจับยวนนี่เส้นนุ่มอร่อยมากๆแล้วก็มารับแดดตอนเช้าดูหมอกยังสวยอยู่เลยบรรยากาศดีมากๆเย็นสบายแล้วก็
เที่ยวมาได้ คืนมาก ตื่นแต่เช้า ใส่บาตร มีนมสด กินเสร็จ
say goodbye ตรงนี้ไปเลยนะคะเชียงคานอันนี้ก็จะเป็นทางเข้าที่พักของเราก็คือเราพักอยู่ที่บ้านพักกายพักใจอ้อมรีวิวไปแล้วรอบนึงค่ะทริปนี้ก็ได้กินได้เที่ยวได้กินอะไรแปลกๆใหม่ๆหมดทุกอย่างเลยค่ะคานครั้งแรกสี่คืนห้าวันคืนแรกพักที่เขาค้อได้เล่นกับน้องแพะแล้วก็ไปนอนต่อที่เชียงคานแล้วก็ไปดูทะเลหมอกแล้วพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูทอกครั้งแรกดูพระอาทิตย์ตกที่แม่น้ำโขงสวยมากได้ทำกิจกรรมขี่ช้างที่น่าตื่นเต้นปีหน้าไปเที่ยวที่ไหนค่อยว่ากันใหม่ปีนี้สนุกมากๆไปและบ๊ายบาย
เที่ยวเชียง ได้นั่ง